ครับสวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้คือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้เฮาสิมาอั่น เว้าถึงเรื่องไฟประดับนี่แหละครับผม สร้างหลายหลายเวลาฝนตกนี่ไฟเสียนะครับผม
กินอย่างเดียว
ปัญหาเกิดจากน้ำนี่แหละครับเกิดจากตัวนี้นะน้ำมันเข้านี่เนาะครับเนาะ ผมก็แก้หลายวิธีแล้ว เฮ็ดหลายวิธีแล้วเอาเอาห่มไปกลางก็คือเก่านะเข้าเข้าคือเก่านะครับ เพราะว่าเฮาเฮาเฮาเซากลางก็เข้าคือเก่านะครับยามเอาห่มกลางก็ดีอยู่ มื้อนี้ผมมีเคล็ดลับพิเศษนะครับ บ่พิเศษเพราะปานใดดอกแต่ว่าได้อยู่ ก็คือนี่แหละครับกาวฮ้อน กาวแท่งเฮานี่นะครับ แต่ส่วนมากเพิ่นจะไปใส่ติดปีกไก่เวลาตีไก่กันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมจะเอามา หยอดมาหยดใส่นี่นะครับมาบีบใส่ตรงนี้นะครับผม เพื่อกันน้ำนะครับ นะครับวิธีเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับผมเฮ็ดใส่ได้เลยนะครับกันน้ำได้ดีดีครับผม นะครับสำหรับพี่น้องที่เจอ ปัญหาเรื่องน้ำเข้าหลอดนะครับ นะครับ เทปปืนกาวมันฮ้อนแล้วก็บีบใส่นะครับผม นะครับผม จะประมาณนี้นะครับผม นะครับ กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ได้อยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับเมื่ออายุกาวกับเข้าคือเก่า นะก็ดีกว่าบ่เฮ็ดหยังนะครับผม ซอยแก้วิธีนี้ได้นะครับผม นะครับ ย่างผมมาใส่หลายรอดนะครับถ้าบ่เฮ็ดเลยก็เสียดุเสียไว หน้าฝนนี่แห้งคักนะครับผมฝนตกซุมื้อนี่แซ่ เวลาเรารับงาน สองสาม มื้อจังซี่นะครับ เราก็ปะไว้น้ำก็ บ่เข้านะครับแบบนี้เลยนะครับผม กาวฮ้อนเฮาให้เด้อครับเด้อ ใส่รถครับผม กันน้ำได้ดีอยู่นะครับแก้ปัญหาเรื่องน้ำเข้านะครับถ้าเป็นหลอดที่เราซื้อมานี่ เพิ่นโฆษณาว่ากันน้ำได้แม่นอยู่ครับกันน้ำได้แต่กันน้ำเข้าบ่ได้นะครับ นั่นเราหาวิธีแก้ไขคือตัวนี้นะครับ
กันน้ำออกบ่ได้ว่า
เพิ่นโฆษณามาว่ากันน้ำกันน้ำแม่นอยู่ครับผมแต่ว่ามันกันน้ำเข้าบ่ได้นะครับถ้างั้นเราต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ
สีแดงครับ ไปเสียบางหันสิ
ด้วยการวิธีนะครับ เอากาวเอากาวแท่งห้อยนะครับมาบีบใส่นะครับเลาะๆนี่ครับผม มันจะซอยได้นะครับ
น่ะ
ผมเจอปัญหาน้ำเข้าแล้วเวลาเสียบไฟเข้าไปแล้วแตกตุ้มนะครับผม ครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประโยชน์บ่มีประโยชน์กับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นะครับ แต่ว่าก็ซอยได้หลายนะครับผม ครับ ก่อนที่เฮาสิ เฮ็ดลักไฟจังซี่นะครับ หรือว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นคือกันนะครับเฮาเสียเวลานิดนึงนะครับ ลงทุนเพิ่มอีกน้อยๆนะครับผม มาบีบกาวใส่นะครับ นะครับจะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม นะครับ พอน้ำมันไหลลงมามันก็จะโดนกาวมันก็มันจะบ่ซึมเข้าตรงไอ้ปอกปอกหัวไฟตัวนี้นะครับผม มันจะซอยได้บ่ให้น้ำมันเข้านะครับผม ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ้งนะครับสำหรับพี่น้องชาวไฟประดับนะครับผม ลองเฮ็ดเบิ้งนะครับ แต่ว่าผมเฮ็ดแล้วโอเคครับผม ใส่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กันน้ำได้ดีเยี่ยมนะครับผม
กันน้ำออกร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ กาวแท่งด้วยครับพี่น้องกาวแท่งนะครับผม นี่ครับช่วยเราได้นะครับช่วยกันน้ำเข้าได้ นะครับผม ดีกว่าปล่อยให้น้ำเข้าหลอดเสียซื้อมาหลอดนึงกับแพงอยู่ใส่ได้บ่คุ้มนะครับ นะครับถ้าแบบนี้ถ้าน้ำบ่เข้าจะบ่มีปัญหาเลยครับหลอดพวกนี้นะครับ นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ จากช่องช่องไทยมุกเลิงนกทาครับ จากทีมงานไทยมุกซาวแอนไลน์นะครับผม ขอบคุณครับ